นี่ แกกวนประสาทฉันเหรอฮะเดี๋ยวจะโดน แล้วนี่มีลูกค้าเข้ามาบ้างยังเนี่ย
ยังไม่มีเลยครับ
เห็นไหม ก็เพราะว่าลูกค้าเขามาเห็นแกคุยกับรถเนี่ย
นี่แกจะมาจีบเพื่อนฉันเหรอ อย่าหวังสูงไปหน่อยเลยนะ กลับไปได้แล้ว
ผมไม่ได้มาจีบนะครับคุณ
ยังไม่ไปอีก
สวัสดีจ้าน้องมอส
อ้าวสวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวเอาเอสเย็นให้พี่แก้วนึงนะ
อ๋อได้ครับรอสักครู่นะครับ
สำหรับน้องมอสเนี่ยพี่รอได้เสมอแหละ
แหมปากหวานจังเลยนะครับเนี่ย
จ้า ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลว่าไงเยตอง หาเอกสารไม่เจอเหรอ เอา ท่านประธานจะเอาเดี๋ยวนี้เลยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันรีบไป เอาเท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทครับ
อ๋อ 20 บาทเหรอรอแป๊บหนึ่งสิเดี๋ยวฉันซื้อกาแฟอยู่เนี่ยแป๊บหนึ่ง อ๋อโอเคจ้า
ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แลกเลย
ค่ะท่านประธานคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาเอกสารไปส่งนะคะ ค่ะ
เฮ้ยตอง นั่นมันไอ้ยามที่ซื้อกาแฟกับฉันเมื่อเช้านี่ มันมาทำอะไรเนี่ย
ไหนคนไหน
นั่นไงไอ้ยามนั่นน่ะ
อ๋อ นั่นเป็นยามที่ทำงานอยู่ใกล้ๆบริษัทเราเนี่ย
ฮะ ตองนี่มันแอบชอบฉันหรือเปล่าวะมันตามมาจีบฉันหรือเปล่าเนี่ย วิฉันกลัวจังเลยอะโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ แกช่วยไปไล่มันออกไปทีสิ
อ่ะก็ได้เดี๋ยวฉันไปไล่มันออกไปให้
โอ้เร็วๆนะดูสิหน้าตาโรคจิตมากเลยอะ ไล่มันไปเลยนะไล่มันไปไกลๆเลยอย่าให้มันมาอีกนะ
นี่แกมาหาใคร
คือผมมาหาผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ เมื่อเช้าเขาไปซื้อกาแฟที่ร้านน้องมอสนะครับ เห็นน้องเขาบอกว่าทำงานอยู่ที่นี่ครับ
แล้วทำไม แกมีธุระอะไรหรือเปล่า นี่แกจะมาจีบเพื่อนฉันเหรอ อย่าหวังสูงไปหน่อยเลยนะ กลับไปได้แล้ว
ผมไม่ได้มาจีบนะครับคุณ
ยังไม่ไปอีกหรือว่าแกจะให้ฉันเนี่ยโทรหาตำรวจมาจับแก
เออ
ฮะ
คุณครับ
ไป ออกไป
ครับ
ไปหยอก คนอะไรไม่รู้จักเสียงตัว
ท่านประธานคะ ช่วยพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ใจเย็นๆพวกคุณใจเย็นๆก่อนมีอะไรค่อยๆพูด
คือว่าเหมือนมีไอ้โรคจิตอะค่ะที่มันเป็นยามแถวๆหน้าบริษัทเราอะมันมาด้ำๆมองๆหน้าบริษัทเราอะค่ะ
ใช่ค่ะมาหลายวันแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าจะมาหาป๊อปอายฉันเนี่ยก็ไล่ไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ไม่ยอมไปสักที
ค่ะ
กลัวมากเลยนะคะพวกเรากลัวมากเลยไม่รู้ว่าเผื่อมาปล้นเราจะทำไงดีล่ะคะ
ใช่ค่ะ
เอางี้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปจัดการให้พวกคุณเอง นะ ใจเย็นก่อน พี่รปภ มาหาใครครับ
ผมมาหาผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ ผิวสีแทน ผมยาวๆสีดำนะครับ
อ่า แล้ว พี่มีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่าครับ
คือคุณผู้หญิงเขาทำกระเป๋าตังค์ร่วงไว้ครับ ผมมาหาเขาหลายวันแล้วก็ไม่เคยเจอ เจอแต่น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับผมก็ โดนไล่กลับทุกรอบเลยครับพอดีผมจะเอากระเป๋าตังค์มาคืนเขานะครับ
อ๋อ
นี่เลยค่ะท่านประธาน มานี่เลยค่ะที่คอยแอบตามฉันตลอดเลยอะมันจะมาปล้นฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่ค่ะท่านประธานไล่มันออกไปเลยนะคะ
เดี๋ยวนะผมว่า พวกคุณอย่าเพิ่งรีบตีโพยตีพายเลยดีกว่านะ ผมว่าพวกคุณนะให้โอกาสเขาได้พูดอะไรก่อนดีกว่าไหมฮะ ฟังเขาพูดก่อน
ค่ะ เออ แล้วแกมาทำอะไรหน้าบริษัทฉันทุกวันเนี่ย ฮะ ท่านประธานจะเอาเดี๋ยวนี้เลยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันรีบไป
ได้แล้วครับ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
20 บาทครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงสิแกฉันซื้อกาแฟอยู่เดี๋ยว ขอบคุณนะฉันไปก่อน กำลังไป
คุณครับกระเป๋าตังค์ร่วงครับเฮ้ยเรียกไงก็ไม่ได้ยิน ไอ้น้อง
ครับผม
คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้อ่ะเขาทำกระเป๋าตังค์ร่วงไว้อ่ะเขาทำงานอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ๋อคุณป๊อปครับเขาทำงานอยู่ตึกข้างๆนี่แหละครับ
อืมขอบใจมาก
ครับผม
จริงเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะที่ตีโพยตีพายกันไปเองอะค่ะ
ฉันก็ด้วยนะคะที่ด่าคุณไปเยอะเลยฉันขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมเข้าใจ นี่ครับกระเป๋าตังค์ของคุณครับ
นี่นะ ทีหลังพวกคุณเนี่ยอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอะไร ต้องถามซะก่อน ก่อนที่จะมองคนอื่นเขาผิดๆนะ ไม่งั้นก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก รู้ไหม
ค่ะท่านประธาน พี่ยามคะฉันต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่ฉันมองคุณแค่เปลือกนอกอะค่ะไม่ได้มองภายในจิตใจของคุณเลย ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษค่ะ
ครับไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงผมจะเป็นแค่ยามกระจอกกระจอกอย่างที่น้องเขากล่าวไว้นะครับแต่ผมก็มีจิตใจที่รักบริการแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
โอ้ยเมืองกรุงคือใหญ่แต่ว่า อยู่ซอยไหนน้อบัดนี้ ผู้ใดโทรมาอีก ครับฮัลโหลครับแม่
เออ ลูกหล่าลูกฮอดหรือยังนี่
อ๋อฮอดแล้วครับ แต่ว่าเมืองกรุงมันใหญ่ไหมจักอยู่ซอยใดตอนนี้
โอ้ยลูก ลูกกระเบิ้งที่อยู่ที่แม่เขียนให้ไว้หั่นนะแล้วลูกก็ย่างไปตามทางนั่นแหละ
โอ้ยข่อยยางมา40 โลแล้วนี่แหม
เอาลูก ลูกคือปึกคักแน่แท้ เป็นอย่างลูกคือบ่นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปเฮ้อลูกเฮ้อ
โอ้ยข่อยนางบ่เป็นมันสิไปลงผิดหมอง
เออเออเออถ้าจังสั้นน่ะ ลูกกับเบิ้งแง้งเจ้าของดีๆเด้อ ถ้าเกิดฮอดแล้วก็โทรบอกแม่เด้อลูกเด้อ
อ๋อครับครับครับได้ครับท่านนี่แหละครับสวัสดีครับ
เออเออคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อลูกเด้อ
ครับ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  ซอยไหนน้อ โอ้ซอยหาซอยหา นี่เขียนว่าซอย85โอ้ย ยางไปอีก80ซอย ไหนวะ นี่ละมั้ง ไอ้ก๊อตอยู่บ่ครับไอ้ก๊อต
ไผเอิ่นวะกำลังมีความสุขเลย
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
เอา
โอ้
ซันมาฮอดแล้วบ่คือมาช้าแท้
ข่อยมาฮอดตั้งแต่ตี 5แล้ว แต่ว่าข่อยย่างมา มันเลยโดนก็สิฮอด
โอ้ยรถเมล์ก็มีคือบ่นั่งรถเมล์มาเนาะ
ข่อยนั่งบ่เป็น มากรุงเทพเทื่อแรกแหม เจ้าก็สอนข่อยแหน่เด้อซั่นน่ะ เอาแล้วนี่ เจ้าสิไปเฮ็ดงานแล้วบ่
เอาแม่นละเนาะไปเฮ็ดงานตัวล่ะ เออไปไอ้สิได้พาไปฝากงานกับเฮียเพิ่นเอา
ไปเลยบ่
เอ้าแม่นละเนาะมึงอยากมีงานมีเงินบ่ล่ะ
สั่นไปก็ไปเอา
มาตามไอ้มา ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ นี่ซันน้องชายผมครับที่จะให้มาทำงานด้วยครับ
สวัสดีครับคนงาม ผมสั้นครับน้องไส้ก่อนครับ
นี่แกพูดอะไรของแกนะคะฉันฟังไม่รู้เรื่อง นี่มันเมืองกรุงนะยะ
บอกภาษากลาง
ขอโทษทีครับ พอดีผมเพิ่งมาจากบ้านนอกครับ ภาษาไทยผมยังไม่ค่อยแข็งแรงครับ
เอ้าก๊อตนี่น้องชายนายที่นายบอกเหรอมาแล้วเหรอ
ครับเฮีย นี่ซันน้องชายของผมเองครับซันนี่เฮียแปะเจ้าของบริษัท
สวัสดีครับเฮีย ผมซันครับ น้องชายพี่ก๊อตครับ
เฮ้ยทำไมดูสู้ผอมจัง แล้วอย่างนี้จะทำงานไหวเหรอ
นั่นสิคะนี่จะเอามาเป็นภาระหรือเปล่าคะเฮียแป๊ะ ดูหน้าตาก็บ้านๆ เนื้อตัวเนี่ยก็ดูสกปรก
ถึงผมจะมาจากบ้านนอก แต่ผมก็ มีร่างกายและจิตใจที่ดีนะครับ ผมพูดดีทำดีนะครับเฮีย
เอาล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยพนักงานของเราก็เต็มแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำงานทั่วไปไปก่อนละกันพวกปัดกวาดเช็ดถู เช็ดรถทำได้นะ
ได้ครับเฮีย ขอบพระคุณครับเฮีย ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
งั้นก๊อตก็พาน้องชายนายไปดูงานก่อนไป
ได้ครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ มาซัน สวัสดีครับ
จะไหวเหรอเฮีย ดูสินะผอมขนาดนั้นนะ
เออให้โอกาสเขาหน่อย
เงาวับเลยว่ะ ขอบคุณนะเนี่ย เช็ดรถเนี่ยโหไม่งั้นไม่สะอาดอย่างนี้ไม่ขาวจั๊วอย่างนี้นะ ขอบคุณด้วยนะ
เนี่ย นายปกติหรือเปล่าเนี่ยฉันเห็นนายคุยแต่กับรถทุกวันเลย
คุณนายครับ คนที่คุยกับรถหรือว่าสิ่งของเนี่ย เขาไม่ปกติเหรอครับ ผมเพิ่งรู้เลยนะครับเนี่ย
นี่ แกกวนประสาทฉันเหรอฮะเดี๋ยวจะโดน แล้วนี่มีลูกค้าเข้ามาบ้างยังเนี่ย
ยังไม่มีเลยครับ
เห็นไหม ก็เพราะว่าลูกค้าเขามาเห็นแกคุยกับรถเนี่ยเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาไง
ผมว่าคนที่ผิดปกติเนี่ยน่าจะเป็นคุณอายมากกว่านะครับ ที่ชอบพูดจาดูถูกคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลนะครับ
ไอ้บ้านนอก นี่แกอยากกลับไปบ้านนอกเหมือนเดิมเลยไงฮะ ฉันเนี่ยทำให้แกโดนไล่ออกได้นะ
อุ๊ยน่ากลัวจังเลยนะครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดี เป็นไงบ้างมีลูกค้าไหม
อ๋อลูกค้ายังไม่มีเลยค่ะนี่อายกำลังมาเช็คเรื่องความสะอาดนะคะว่าในซันเนี่ยทำเรียบร้อยหรือเปล่า
แล้วเป็นไงบ้างซันทำงานมา2 อาทิตย์แล้วโอเคไหม
ก็ดีครับ ทำงานที่นี่ผมมีความสุขมากครับ อาหารก็อร่อยพี่แต่ละแผนกก็ใจดีครับ แต่ว่า ดูเหมือนจะมีคนหนึ่งที่ไม่ค่อยพอใจผมนะครับ แต่ว่าโดยรวมทุกอย่างก็ดีครับ
นายเป็นคนขยันน่ะฉันก็ชอบนะ คุณนายงั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปข้างในด้วยผมจะคุยเรื่องรายจ่ายของสิ้นเดือนนี้ ส่วนซันดูแลหน้าร้านด้วยถ้ามีลูกค้ามาเช่าหรือว่ามาซื้อรถอ่ะ ก็พาลูกค้าไปที่ห้องรับรองก็แล้วกัน
ได้ครับ เงาแวบเงาวับ ทุกวันเลย
เชียร์ ของอีกบริษัท
ใช่ เชิญ อ้าวว่าไงซัน
เนี่ยครับมีลูกค้ามาขอเช่ารถครับ
แกก็ไปตามพนักงานคนอื่นสิ
ผมไปตามคนอื่นแล้วครับแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยครับน่าจะออกไปพักเที่ยงกันหมดแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวผมให้คุณอายตามออกไปกันละกัน ให้ลูกค้าไปรอที่ห้องรับรอง
ผมเชิญเขาเข้าไปนั่งรอข้างในแล้วครับแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรครับเขาจะยืนรอข้างนอกดีกว่าครับ
เรื่องมาก
งั้นเดี๋ยว อีก5 นาทีผมตามออกไปแล้วกัน
นี่ไหนแล้วลูกค้าฉันต้องออกไปคุยงานกับเฮียต่อนะไม่มีเวลามาเล่นกับแกหรอก
อ๋อลูกค้าไปเข้าห้องน้ำครับ มาพอดีเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าลูกค้าต้องการจะซื้อรถหรือว่าเช่ารถคะ
Hi, I want to rent a motorbike. How much does it cost?
นี่ ลูกค้าพูดภาษาไทยไม่ได้หรอ
คุณอายครับถ้าลูกค้าพูดภาษาไทยได้เนี่ยเขาก็คงไม่พูดภาษาอังกฤษหรอกนะครับ
แกนี่มันกวนโอยจริงๆเลยนะ
เป็นไงบ้างบริการลูกค้าดีไหม
คือว่า
อะไรล่ะคุณอายเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกกันนะ
พอดีว่าลูกค้าเขาเป็นต่างชาติอะค่ะอายพูดไม่เป็นค่ะ
ฮะ คุณอาย คุณเป็นหนึ่งผู้จัดการอะภาษาอังกฤษพื้นฐานคุณพูดไม่ได้เลยเหรอ
ขอโทษค่ะพอดีว่าตอนเรียนอายไม่ตั้งใจเรียนนะคะ
เดี๋ยวนะซันเขาไปบอกฉันว่ามีลูกค้ามาเช่ารถ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเหรอ
ครับ
แล้วซันพูดภาษาอังกฤษได้เหรอ
ก็พอได้ครับ
แต่แกเป็นแค่เด็กบ้านนอกนะ
คุณอายครับ ถึงผมจะเป็นเด็กบ้านนอก ไม่มีใบปริญญาเหมือนพวกคุณเนี่ย แต่ว่าผมก็ตั้งใจเรียนหนังสือทุกวิชานะครับ
งั้นเอางี้ ซัน นายพูดภาษาอังกฤษปิดจ็อบให้ฉันดูหน่อยสิ
Sorry for making you wait so long. How many days you wanna rent motorbike?
I want to rent a motorbike for today. How much I will to pay?
แปลครับ ลูกค้าต้องการเช่ารถ3วันครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเช่าวันละ500 3วันฉันมีโปรโมชั่นนะคิดแค่1,000
โอเคครับ The price is 500 per day, but our shop has a promotion for 3 days, only 1,000 baht.
Wow, very good promotion. Yes, agree to take its promotion.
เฮียแป๊ะครับ ลูกค้าตกลงรับโปรโมชั่นนี้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวซันพาลูกค้าไปที่ห้องรับรองได้เลยนะเดี๋ยวฉันจะไปทำเอกสารเช่ารถต่อเลย
ได้ครับ This way, please wait in the living room, please.
นี่คุณอาย เดี๋ยวคุณเตรียมตัวเป็นเด็กเช็ดรถได้เลยนะ อ่ะส่วนซันเดี๋ยวตามฉันเข้าไปข้างในด้วยไปคุยกันเรื่องตำแหน่งใหม่
คุณแป๊ะ นี่
ยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับคุณไอ ขอให้เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็อย่าไปคุยกับพวกรถนะครับ
แล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นเด็กเช็ดรถเลยเหรอ?